สบายดีปะลุง พบกับช่องน้องมอสที่เก่าปะลุงเอ้ย มื้อนี้ตอนบ่ายๆ ปะลุง <laughs> ตอนสวยๆ ปะลุงเอ้ย กินส้มหมากยมปะลุงเอ้ย มากินนำกันเด้อปะลุง ตัวกินแล้วปะลุงเอ้ย แสบน้อยหากะตื่นนอนปะลุง
เอาให้เบิ่ง
สบายดีปะลุง น้องบิ
สบายดีพี่น้อง
หาน้องมอสบ่อยากปะลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
บ่อยากกินส้มแต่เช้าปะลุง
ว่าเมื่อกี้ว่าสวย วันนี้แต่เช้า วันนี้ฮะ
โอ้ย ไม่ก็
น้องมอสกินส้มวะ
จักไปยังมื้ออยากนอน
มื้อนี้บ่เห็นน้องมอสกินส้มเนาะ แต่เก่าเบิดน้องมอสเขาได้กิน
บ่อยากส้มลุงเอ้ย บักส้ม หมากยมกับส้มเขาว่า เพราะว่าเห็นแล้วก็สิบ่อยาก เห็นน้องเยียบก้อยแจ่วหวาน ก็เลยบ่กินนำไปลุง <laughs> ว่าบ่อยากดอกลุง เห็นน้องเยียบใส่น้ำตาล จนครึ่งจองเลย
น้ำตาลและผงนัวผงจอง
น้ำตาล น้ำตาลคูอากลูกบาทเดียว เห็นก็เลย
หวานจ้ะ
ซื่อ
มันบ่มักหวานบ่
แม่น
เฉพาะเวลาตำหุ่ง
ปลาแดกใหม่
อ้าว ยังนอนอีก
ยังอยากนอนอยู่ แสบน้อยบ่ลุงเอ้ย ทั้งมียังอยากนอนอยู่
คือ
หมักหวานๆ นะ กินยังกับหมักหวานๆ
กินด้วย ตื่นนอนเลยนะ
ตะกี้ว่าสิไปหาหอยกับน้องเยี่ยเบิ่งคือสิตอนแลงแหละบ่ลุงเอ้ย จันกินข้าวเที่ยงเลย จันได้ไปหาหอยอยู่ เห็นจักไผแล้วไปหา เห็นถ่ายคลิปนะ จักไผลืมนะ จักส่องไผ เองเดือนบ่ หอยอันเด้ เป็นตาแซ่บ เจ้าได้ปลาลายบ่
หอยเดือนนะ
เออ อย่ามาแต่ใด
ไก่น้ำหมูแดง
ปาดโต
เขาไปกินนำ มื้อเช้านี่ย่างจนอยากว่าคานเอา
ไปหาเบิ่งบ่ได้นี่ ไปบ่
ถ้าบ่แรกมันไปของไก่กูนะว่าแล้วพ่อมึง
เจ้าสิย่างไว้บ่ บ่
ของเพียวไปเนาะ
ข่อยไปหากินที่ตึกครัวก่อน
จอดไว้ดอนมัน ซี่ขึ้นมาย่อยแท้
น่ะ
สองพวกแข็งพวกใหญ่
คือข่อยจริงๆ จะไปหาหน่อยกว่าจะหากี่ซี่ไปแล้วข่อยนี่
ข่อยไปรอพ่อเพื่อนซอหนึ่งว่าเนี่ยต่ำๆ กี่ซี่ละแลนไปบนต่อยปลาลินยืนอยู่เดเสียม
<laughs>
พอเราแลนไปแล้วมันเอาเกอเลย
เฮ็ดกี่ซี่น่ะข่อยปวดข่อยนะ
น่ะเราเอามาขายอันโซเดียมพอดี 4 ขีด
บ้าจ้ะ
ไอ้ที่สี่
บ้าน
กี่ซี่ก็แพงเนาะ กูมื้อนี้นะ
4 ขีดได้ 6,000 ได้
พอผู้ใดก็บ่ได้ค่อยหาเลยแพง
เพราะว่าโลนึง มันก็ยังโล 17 17,000
18 เขาให้ค่าน้ำมันรถนะพ่อ ไหน
ไปไปทางโลโลละ 10 บาท
เอ้า ถือแล้วลูก
ป้า 10 บาทสิ
มีจำโรตีนะเอื้อยนะลูก
โอ้ยเดี๋ยว
เสียหน่อยกินไปตะแซ่บขนาดปะลุงไง
อย่าพ่อหาสิบหน่วยไปน้องมอด
ฮะ
ไปหาบ้านอย่าพ่อหาสิบหน่วยไป
ปลาต้มมาก้อยเนาะสั่นก็มาต้มจำแจ่วจำเกลือ
ต้มแล้วมาแกะๆออกแล้วก็มาปิ้งมาใส่เกลือ
หลากหลายหมองแบง
อืม
เอาขืนไปหาปะเท้านุ่นทุ่งกับ17
เอาลงพี่
แม่ปะเท้าแบะกับ19เพื่อแต่กับเจ้าข้อเมื่อยไม่กับผู้เนี่ย
จะผู้แบ่ง กินผู้เดียวบ่เป็น
น้องมดได้มาน้องมดหา10หน่วยแบ่งมาน้องมด
แบ่งแล้วเนาะ
แบ่งให้เฮาบ่
ไหวบ่ได้ให้ได้บ่ได้มาหานำมา แบ่งให้เราหานำเด้อปะลุงเอ้ย
เอาละสาวได้ไปขาย12หน่วยกับ10,000
หน่วยละหาละกีบ
หน่วยพงหน่วยหาพัน
เออ
ไหนนะ
เกือบหน่วยละพัน
ใหญ่แล้ว
โอ้ยมาขายหาน้ำชื่อกินอยู่ก็หกหน่วย
เขายังยากกัน
เออน้องบิ๊
เยอะอยู่เต้นจ้ะ
แช่อยู่บนน้องเยี่ยม
ฟังเคยแพ้น้องเลยพี่สมตอนแพ้
แกะ
คำบอตามเอามันจากอันนั้น
เออตามกินน่ะแซ่บเลย
ลิ้นบดีก็ขอเจ็บลิ้นลิ้นผมเป็นคือหมูแล้ว
ลิ้นอะไรซะ
มันดมดอก
<laughs>
น่าเกลียด
มันเป็นแบ่ง
ยาก แซ่บปะ
น้องบีก็เอ้าว่าเพิ่นว่ากินมักยุ่งก็ซื้อนอนเลยน้องบีว่าปะลุงไงเพิ่นน่ะจำแจ่วอีกโอ้ย
เจ็บลิ้น
พิษเบิดเนาะ
เลี้ยงหน่อยแม่ไปปอกที่เขาว่าเด็กหน่อยเป็นอะไรกลางเล่นปะโอ้ยในปีเก่า
ที่ลูกป้องเออเอ้ยเบิ่งไม่กัน
แซ่บปะมิ
เก่งว่าปะแซ่บ
น้องมอดไปบอกกิน
บอกลุงเอ้ยตอนนี้ยังบ่ทันละอยาก
ปีกล่องยังกิน
บ่
ไม่เฮ็ดมันช้อนเนาะ
น้องเยี่ยมกินแล้วน้องเยี่ยมน้องเยี่ยมสิไปไสนี่นะ
โอ้โห
บ่ฮู้บ่
ไปเห็นมันยุ่งบาดอันนั้นไม่เป็นตะกินแท้
กิน
บ้าน
ทั้งบ้านเราบ้านค่ำนะ
เอาย่อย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 
อืม
ไปขายเสื้อผ้าไปเห็นนะเฮือนใหญ่อันหนึ่ง
ย่อยใส่ตัวเอง
เรื่องอยู่คือทอง เรื่องก็เรื่องงามเลยแท้คือน้ำลายเอื้อเอื้ออยาก
เออ
ถือผ้าเด้
อืม
ถือผ้าหนองด้า
เดี๋ยวเด้อแม่ฮะอันให้
ผู้สาวว่าคอยเฮาแน่
อ่า
ผู้สาวคอหายเอาใส่ถุงเสือเต็มถุงเสืออยากกินผัวผัว
แซ่บแบบ
แซ่บเลยไปน้ำถือผ้าเลยอยากก็เลยไหม แซ่บไปเลยนะ เราเป็นน้ำมันยมเขาจะว่า
ก็กระแบบมัน อยากไปคิดได้แล้วมันหายแล้ว
ฮะ น้ำผิดแล้วเป็นน้ำมันถือผ้าเนาะ
อืม คือว่ามี
ถือผ้าอยากเหมือนต่างมันยมแซ่บเนาะ
เป็นบักกีดานั่นนอนก็บ่รับ เป็นปังปัง
ไปขายเสื้อผ้าเขาปาดบางมี่เขาเห็นฮามาแล้วเขาเสื่องไว้นะเขาไปไว้ทางหลังเขาอันยังโปกไว้เนี่ย
น้องมี่น้องมี่
ปรากฏว่าเหล้ามีน่ะคือควันไฟนี่เป็นเหล้า มาหอมหอม เหล้าอุลูดอุลูดมาอยากโอ้ยสาวไปนะว่ะออกแต่เพื่อนหลังนี่ น้ำลายก็จนสิเฮยเราขอโทษน้ำอยากนะ มาหอมกระดักกระโดดเลย
เออ
เขาจะมาเสียงไปบ่
น้องบี้น้องบี้
เห็นนั่นคนตอบคนใส่ว่าจะกินบ่กับบ่ว่า
มาเอามาเอา
จับตัวนี้ครับจับตัวนี้
อันนี้เป็นเสื่องซ้ำ
ไปการเสื้อผ้านะโพดโพได้ฮะ
มันบ่แสบบ่ลูกดีได้แห่งแสบลูก อ้าวตัว มันถือได้ตอนนี้หมังนิดหน่อยหนึ่งโอ้ย
แซ่บน้อยว่าแซ่บบ่ลุงเอ้ย
มังใหญ่ลูกว่า
แซ่บ
บาดอันบางละหมดบ้านห้าบนหน่วยง่ายว่ะ ไปการเสื้อผ้าไปเห็นนางเรือนเขาบาดน้อยๆน้อยๆป่าเจ้าก็ปั้นบ่มีแล้วก็สิซ้ำ อันเหี่ยวซุกเต็มต้นเจ้าอีร้อยต่อยกินแหน่กับบ่ว่านะก็แต่ความคิดเจ้าของอยากนะเขาก็สิกินเอาคนสิอยากเนาะมืดบ่อยาก
อืม
คือจะให้เขาสิว่าว่าต่อยกินแหน่กับบ่ว่า ไปกายเสื้อผ้า อัน เลือกเป็นน้ำพม่านเพราะเป็นน้ำพม่านเนาะ
อืม
ฉันอยาก
บีบี
มาเพื่อนลงแต่รถไปเล่นเพื่อนไปเล่นโน้ต
ตอนมันก็หมด
แต่มันหมดกินกับบ่แซ่บคือมันละหมดน้อยเพื่อนลังน่ะ
ยาแล้วก็มา แสบลี
อ่ะอ่ะ อ่ะ
เอ้าน้องบิ
ว่าเพิ่นอยากใกล้ฮะ
ยับออกน้ำอีก
น้องมี่
จะใกล้ผู้สาวบ่
จองบ่
เออ
อืม
เบอร์บ่เจอ
จอง
คนนี้ผมจอง บังเอิญมองมันนานแล้วอะ
เออเอื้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 อ
จองเออผมไม่
โอ้
เออ
จอง
ย
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงลงนี่เอื้อนี่เอื้อมาเถื่อนหาเว้ย
กินบ่ขนมนี่ กินขนมนี่
บ่แม่น
อืม ของข่อยยังยังอยู่ บ่กินบ่ซะ
กิน ของข่อยยังยังอยู่ กินเหรอวะ
ของข่อยยังยังอยู่ บ่กิน บ่กินเขาว่า
โอ้ย แซ่บ เอาเบิดบ่
ขอบใจเอื้อยเลยแม่
ขอบใจเอื้อยเด้อ
ขอบใจเอื้อยเลยแม่
โอ้ย
ขอบใจเอื้อยได้บ่ด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปเสื่องไว้เพิ่นว่าปี
เสื่องไว้
มานี่ มานี่นางนะ มานี่นางนะ เอาโอ้ย ดีมากเลย มานี่นางนะ
ทางนวัด
ขอบใจเอื้อยได้บ่ด้วยค่ะ ว่ามันม่วน
ขอบใจเอื้อยเด้อว่าสิแล้ว
ม่วนสั่นไว้ ซื้อมาอีกได้
ขอบใจเอื้อยเด้อว่าสิ
ไว้ขอบใจเอื้อยได้ไหม เอาไว้ เออเจ้ากินเจ้าก็เว้าก่อน
ไป ฮอนนี่น้องมอสขอลาไปคลิปแล้วปะลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสแหน่เด้อปะลุง ลาพรคลิปหน้าปะลุง สบายดี